ในวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ เสด็จพระราชดำเนินจากพระนคร โดยขบวนรถไฟพระที่นั่งจากสถานีรถไฟสวนจิตรลดา ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ขบวนรถไฟพระที่นั่งเริ่มเข้าเขตจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่สถานีรถไฟลูกแก บรรดาสตรีสำคัญสำคัญในจังหวัด ทูลเกล้าถวายของที่ระลึก อาทิ ช่อดอกไม้และเห็ดโคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยทูลกระหม่อมทั้งสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแคว โดยขบวนรถไฟพระที่นั่งสู่เส้นทางเลียบริมแม่น้ำแควน้อย กระทั่งมาหยุดที่สถานีบ้านเก่า ซึ่งเป็นอำเภอสำคัญที่มีการค้นพบเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ ที่นี่บรรดาประสบนิกรได้ร่วมใจกันทูลเกล้าถวายของโบราณ และผลไม้ต่างๆ อันเป็นผลผลิตจากไร่ของเขา เมื่อถึงสถานีน้ำตก ประชาชนก้มลงกราบที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเขาถวายของที่ระลึกที่พยายามสรรหามาตามประสาชาวไร่ เช่นทับทิมโตมากมาย ซึ่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถรับสั่งด้วยความแปลกพระทัยในความสมบูรณ์ของผลไม้ งาช้างขนาดใหญ่ของกำนันจากทองผาภูมิ ซึ่งทั้งสองพระองค์รับสั่งขอบใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกต้นศรีมหาโพธิ์กลางลานวัดเทวสังฆาราม ในการเสด็จครั้งนี้เป็นการสุดท้าย เสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งกลับไปยังสถานีรถไฟ ล้นเกล้าทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดทั้งสี่พระองค์ เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 นับเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ มีหมายกำหนดการที่เสด็จมาประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งที่สอง จนกระทั่งเวลาประมาณเกือบเที่ยงวัน ขบวนรถยนต์พระที่นั่งเข้าไปยังถึงบริเวณหัวงานเขื่อน เพื่อทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ จอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรี ได้กราบบังคมทูลถวายรายงาน ถึงความเป็นมาในการก่อสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ และได้ทรงพระราชดำรัสในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินในพิธีวางศิลาฤกษ์เขื่อนวชิราลงกรณ์ว่า มีความพอใจมากที่ได้ทราบถึงโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำกลอง ซึ่งเป็นโครงการชลประทานสำคัญยิ่งใหญ่โครงการหนึ่งของประเทศ จะช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำแม่กลองให้น้อยลง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เขื่อนวชิราลงกรณ์เสร็จแล้ว ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหัวงานเขื่อน และเสด็จเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้ารับเสด็จ วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งถึงบริเวณวัดพระแท่นดงรัง แม่ทัพภาคที่ 1 กราบบังคมทูลถวายรายงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินตรวจกองเกียรติยศ แล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปหน้าอุโบสถวัดแท่นดงรัง เสด็จเข้าอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย แล้วเสด็จไปยังวิหารพระแท่น และพระราชทานผ้าคลุมพระแท่น แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วเสด็จออกลานหน้าวิหารพระแท่น ทรงจุดธูปเทียนบูชาสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทรงพระราชดำเนินประทักษิณพุทธเจดียสถานถ้วน3รอบ แล้วเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ในบริเวณวัด เวลาประมาณ 17 นาฬิกาไปประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งกลับวังไกลกังวล และในวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2513 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ทรงเปิดเขื่อนวชิราลงกรณ์เป็นการเสด็จเขื่อนวชิราลงกรณ์เป็นครั้งที่2และเสด็จมายังจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งที่ 4 ในวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งถึงสนามหน้าโรงเรียนวัดพระแท่นดงรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดกราบบังคมทูลถวายรายงานการสร้างโบสถ์และหล่อพระประธาน กับขอพระราชทานเชิญเสด็จทรงประกอบพิธียกช่อฟ้า และทรงเททองหล่อพระประธาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระพุทธสารวิสัยมงคล ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2516 ในปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้งดงานพระราชพิธีในกรุงเทพมหานคร ตลอดถึงการเข้าเฝ้าถวายพระพรเช่นทุกปี แต่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ยังจังหวัดกาญจนบุรีแทนพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ โดยประทับแรมที่เขื่อนวชิราลงกรณ์กำหนด2 วัน ในวันที่ 5 ได้เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เสด็จประกอบพิธีถวายสังฆทาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ วัดเทวสังฆาราม ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หลังเสร็จพิธี เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังวัดถาวรวราราม
ค่ะใน ครั้งที่ 6 นี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาจังหวัดกาญจนบุรีถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญมากเพราะว่าพระองค์ท่านเสด็จแปรพระราชฐานจากกรุงเทพมหานครนะคะมาประทับแรมอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นเขื่อนแม่กลองและในวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 พระองค์ท่านเสด็จมายังอำเภอบ่อพลอย ระหว่างเส้นทางเสด็จพระองค์ได้เยี่ยมราษฎรซึ่งกำลังขุดพลอยอยู่แล้วก็เสด็จมายังวัดรัชดาซึ่งตอนนั้นยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่พระองค์ท่านได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชและมีประชาชนซึ่ง <coughs> ในนั้นก็คือ เป็นกำนันนะคะคือชื่อนายชุบได้ถวายที่ดินตรงนี้และก็ถวาย รายงาน แล้วก็ได้เสนอแผนผังที่จะจัดสร้างวัด และต่อมาพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานนามวัดนี้ว่าวัดรัชดาภิเษกซึ่งในขณะที่พระองค์ท่านเสด็จ เยี่ยมราษฎรนั้นนะคะพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้มีดำริให้ขุดบ่อบาดาลขึ้นที่วัดนี้เพื่อให้ราษฎรได้ใช้น้ำตลอดจนพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดได้ใช้น้ำและบ่อบาดาล
วันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา ไปยังมณฑลพิธี วางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนวัดรัชดาภิเษก เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปลูกต้นไม้ แล้วเสด็จทรงพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธีลูกเสือชาวบ้าน เพื่อพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้านจากอำเภอต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งสิ้น 31 รุ่น จากนั้นนายจำลองพลเดช ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี กราบบังคมทูลเบิกบุคคลต่างๆ เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานใช้ในกิจการลูกเสือชาวบ้าน และเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสมทบทุนสภากาชาดไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ทรงพระราชดำเนินทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้าน และราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่อย่างล้นหลาม ครั้งสมควรแก่เวลา จึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินเวลา 18:10 น.กลับถึงตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันจันทร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 เวลา 13:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากพระราชวังไกลกังวลไปทรงเปิดเขื่อนศรีนครินทร์และโรงไฟฟ้าพลังน้ำณบ้านเจ้าเนนตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครั้งเสด็จพระราชดำเนินถึงพลับพลาพิธีแล้วจากนั้นพณท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลรายงานการก่อสร้างเขื่อนศรีนครินทร์ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อทรงลงพระปรมาภิไธยลงในแผ่นศิลาแล้วจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังโรงไฟฟ้าพลังน้ำณที่นั้นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกราบบังคมทูลบรรยายสรุปต่อจากนั้นจึงเสด็จขึ้นลิฟต์ไปยังห้องบังคับเครื่องและทรงกดปุ่มเครื่องเดินไฟฟ้าพลังน้ำทรงดำเนินทอดพระเนตรภายในโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำด้วยความสนพระราชหฤทัยยิ่ง สมควรแก่เวลาจึงทรงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับแรมณเขื่อนวชิราลงกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์จากสนามเฮลิคอปเตอร์สวนจิตรลดาไปยังเขื่อนเขาแหลมตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเขาแหลมและโรงไฟฟ้าพลังน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเขื่อนเขาแหลมนายประกอบแพทยกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานคณะกรรมการพัฒนาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเขาแหลมแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงไฟฟ้าพลังน้ำทรงกดปุ่มเริ่มเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำเครื่องที่สองและทรงทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ต่อจากนั้นไปทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำบนสันเขื่อนเขาแหลม